ซีนต่างๆเนี่ยเราก็ลองตัดต่อดูได้นะคะ จากนั้นตรงกลางนะคะ ตรงนี้เนี่ยถ้าเราเอาเมาส์ของเรามาคลิกแบบนี้นะคะ มันจะเลื่อนขึ้นมานะคะ ซึ่งตรงนี้นะคะเราสามารถที่จะเพิ่มหน้าอื่นได้นะคะ ถ้าเราไม่ต้องการให้ซีนแรกนะคะ กับซีนที่สองเนี่ยมันอยู่ใกล้กัน เราต้องการที่จะแทรกหน้าอื่นเพิ่มขึ้นมานะคะ เรามากดบวกตรงนี้ได้ แล้วก็ด้านล่างตรงนี้นะคะ มันจะเหมือนกับ transition นะคะ ก็คือการเปลี่ยนผ่านระหว่างคลิปนั่นเองนะคะ จะทำให้คลิปของเรามันดู smooth มากขึ้นนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มนะคะ ด้วยการเพิ่มหน้าตรงนี้ก่อนนะคะ เราคลิกไปหนึ่งครั้งแบบนี้ มันก็จะเพิ่มหน้าว่างเปล่าขึ้นมานะคะ ซึ่งหน้านี้นะคะ ถ้าเป็นแนวแฟชั่นแบบนี้ เราอาจจะใส่เป็นพวกฟอนต์ต่างๆ หรือว่า title เข้ามาก็ได้นะคะ มันก็จะเหมือนกับเล่นนะคะจากคลิปนี้นะคะ แล้วก็ไปที่หน้านี้นะคะ แล้วค่อยมาหน้านี้นั่นเอง ซึ่งส่วนตรงนี้เนี่ย เราสามารถกดบวกได้นะคะ ตลอดเลยในส่วนที่มันอยู่ระหว่างคลิปนะคะ แล้วก็ด้านหลังก็คือการเพิ่มหน้าเหมือนเดิมนะคะ เดี๋ยวเรานะคะจะเลือกที่คลิปนี้แล้วก็เดี๋ยวลองเพิ่มนะคะ อีกสักหนึ่งคลิปนะคะ อ่า เป็นแนวแฟชั่นนิดนึง เอาอันนี้ละกัน เพิ่มเข้ามานะคะ แบบนี้ มันก็จะแทรกนะคะ เป็นคลิปอื่นเข้ามานะคะ แบบนี้นั่นเอง อ่า เดี๋ยวเราจะลองปรับซีนนิดนึงละกันนะคะ อย่างเช่นอันนี้นะคะ อยากจะสั้นๆนิดนึง เราก็เลื่อนเข้ามานะคะ ปึ๊บ แบบนี้ แล้วก็อันนี้นะคะ อาจจะ อ่า เอาช่วงนี้ละกัน ปึ๊บ อ่า ประมาณนี้นะคะ ไม่ยาวมากนะคะ แล้วก็อันนี้ อ่า ประมาณนี้ อันนี้ก็เหมือนกับเราตัดแบบเร็วๆเลยนะคะ แล้วก็เล่นสเก็ตบอร์ด อ่า ประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะใส่ transition ให้กับคลิปของเรานะคะ เราก็มาที่ตรงนี้นะคะ เราก็มาดูด้านล่างนะคะ คลิกไปหนึ่งครั้งนะคะ มันจะมีการเปลี่ยนนะคะ transition นะคะ ลองนะคะ เอาเมาส์มาวางนะคะ แบบนี้จะเห็นการเปลี่ยนผ่านระหว่างแต่ละคลิปนะคะ มันก็จะมีหลายแบบนะคะ จากคลิปหนึ่งไปสู่คลิปหนึ่งนะคะ แบบนี้ อ่า อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับเราว่าเราจะดีไซน์แบบไหน เดี๋ยวเราจะใช้แบบละลายแบบนี้ละกันนะคะ ซึ่งอันนี้เนี่ยก็นิยมใช้นะคะ ถ้าเราต้องการให้อีกคลิปหนึ่งไปสู่อีกคลิปหนึ่งแบบว่าอาจจะไม่ได้ละลายไวมากนะคะ เดี๋ยวเราคลิกไปหนึ่งครั้งมันจะมีรายการให้เราแก้ไขนะคะ อย่างเช่น อ่า เราเพิ่มนะคะขึ้นมาแบบนี้ ให้เราสังเกตนะคะ เมื่อเราเพิ่มระยะเวลาของ transition ขึ้นมานะคะ ระหว่างคลิปที่เราใส่ transition นะคะ มันจะมีสีม่วงในระหว่างนั้นขึ้นมานะคะ แบบนี้ ซึ่งอันนี้คือช่วงที่ transition มันเกิดขึ้นนะคะ แล้วก็ไอคอนของ transition นะคะ มันก็เกิดขึ้นมานะคะ แบบนี้ อันนี้คือไอคอนของ transition ใน Canva นั่นเองนะคะ เดี๋ยวเราลองเล่นให้ดูนะคะ มันก็จะเป็นการเปลี่ยนผ่านนะคะ แนวนี้ ค่อยๆเลือนรางนะคะ ซึ่งเมื่อเรานะคะเปลี่ยนมากนะคะ มันก็จะเลือนรางเข้าหากันช้านะคะ อาจะเห็นว่าตอนนี้เนี่ย การแก้ไข transition มันหายไปนะคะ ถ้าเราต้องการที่จะแก้ไข transition เราก็มาคลิกที่ไอคอนนี้เหมือนเดิมนะคะ แค่เราเอาเมาส์มาชี้นะคะ มันจะเกิดสีม่วงขึ้นมาแล้วนะคะสำหรับ transition ที่มันเกิดขึ้นนะคะ ถ้าเราคลิกไปหนึ่งครั้งแบบนี้ มันก็จะกลับมาสู่หน้าการเปลี่ยนผ่านแบบนี้นั่นเอง แล้วเราก็สามารถปรับตรงนี้ได้นะคะ อ่า ถ้าเราปรับนะคะ ประมาณนี้ก็จะเห็นว่าสีม่วงนะคะ ระหว่างคลิปเนี่ย มันเล็กลงนะคะ เดี๋ยวลองเล่นดู มันก็จะเปลี่ยนผ่านนะคะ ระหว่างคลิปประมาณนี้ ปึ๊บ อ่า แบบนี้เข้าไปเลยนะคะ ก็ขึ้นอยู่กับดีไซน์ของเรานะคะ เราก็ใส่นะคะทุกส่วนเลย ซึ่ง transition ต่างๆ ตรงนี้นะคะ เราก็จะนิยมใส่ในระหว่างการเปลี่ยนผ่านของทุกคลิปเลยนะคะ จะทำให้คลิปของเรามันดู smooth มากขึ้น เวลาที่เปลี่ยนผ่านไปนะคะ อ่า เดี๋ยวลองดูนะคะ มันจะไม่เหมือนกับการที่เราเล่นห้วนๆนะคะ การเข้าสู่อีกหนึ่งคลิปเนี่ย มันก็จะดูมี movement นะคะ น่าสนใจมากขึ้น ดูเป็นมืออาชีพมากขึ้นนั่นเอง ดังนั้นเราจะใส่ transition นะคะ ให้กับทุกคลิปของเราด้วย อ่า เพิ่มไปนะคะเท่านี้ก็ขึ้นอยู่กับว่าเราจะใส่แบบไหนนะคะ แบบนี้ปุ๊บมันก็จะเข้ามาสู่อีกคลิปนึงนะคะ แบบนี้นั่นเอง ก็จะเห็นว่าคลิปของเรามันดูดีขึ้นนะคะ ตั้งแต่เราใส่ transition นะคะ การเปลี่ยนผ่านต่างๆ ระหว่างคลิปนะคะ ตรงนี้ก็ทำให้คลิปเนี่ยมันดูน่าสนใจมากขึ้น ไม่เปลี่ยนห้วนไปห้วนมานะคะ อ่า แบบนี้นั่นเองนะคะ เราก็ปรับได้ทั้งหมดเลยนะคะเราสามารถที่จะใส่นะคะ transition นะคะ ระหว่างคลิปแบบนี้นะคะได้ ด้วยการใส่ทีละคลิปก็ได้นะคะ หรือว่าเรานะคะจะใช้ในระหว่างหน้าคลิปทั้งหมดก็ได้นะคะ อย่างเช่น เดี๋ยวเราลองลบไปนะคะ วิธีการนะคะก็คือเราคลิกที่ transition ของเรานะคะ จากนั้นกดไม่มีนะคะ มันก็จะหายไปนะสำหรับการลบนะคะ แบบนี้นะคะ จากนั้นตรงนี้นะคะ ถ้าเราคลิกที่ transition แรกนะคะ เรามาคลิกใช้ระหว่างหน้าทั้งหมดนะคะ มันก็จะขึ้นทั้งหมดเลย โดยที่เราไม่ต้องมาใส่ทีละอันนะคะ คลิกไปนะคะ แบบนี้ก็จะเห็นว่ามันเกิดขึ้นมานะคะ สองหน้านี้ ซึ่งมันจะเหมือนกันเลยนะคะ ลองเล่นดูนะคะ แบบนี้ อ่า ก็จะเป็น transition แบบนี้ ซึ่ง transition นี้ก็จะเหมือนกับอันแรกนะคะ แบบนี้นั่นเองนะคะ มันก็จะขึ้นทั้งหมด ไม่ว่าคลิปของเรามันจะยาวขนาดไหนนะคะ มันก็จะขึ้นไปเรื่อยๆนะคะ มันก็จะทำให้เราเนี่ยประหยัดเวลามากขึ้นในการที่จะใส่ transition ระหว่างคลิปนั่นเองนะคะ ลองใส่ดูได้นะคะสำหรับ transition ต่างๆตรงนี้นะคะอ่าแล้วก็ถ้าเรานะคะมาคลิกที่แบบสไลด์นะคะ เราจะเห็นว่ามันจะมีตัวเลือกนะคะมากขึ้นนะคะ สามตัวเลือกตรงนี้นะคะ มันจะต่างกันนะคะ ไม่มี มันก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ส่วนการละลายนะคะ แบบนี้ มันก็จะมีให้ปรับแค่ส่วนนี้เท่านั้นนะคะ แต่ว่าแบบสไลด์นะคะ ถ้าเราคลิกแบบสไลด์แบบนี้ เราจะเห็นว่ามันมีการปรับทิศทางได้นะคะ อ่า ปรับขึ้นลงได้นะคะ อยากให้สไลด์แนวไหนก็ได้ ไอคอนของเรามันจะเปลี่ยนไปด้วยนะคะ แบบนี้กลายเป็นไอคอนของแบบสไลด์นั่นเอง ซ้ายไปขวาก็เลือกตรงนี้นะคะ มันก็จะมีตรงนี้ให้เราเลือกนะคะ จากนั้นถ้าเราเลือกแบบกลมเรือนนะคะ แบบนี้คลิกเข้าไปหนึ่งครั้ง มันก็จะมีนะคะให้เราปรับเหมือนกัน มันก็อยู่ที่เราเลือกนะคะ ว่าเราจะเลือกหมวดหมู่ไหน มันก็จะมีการแก้ไขสำหรับหมวดหมู่นั้น อย่างเช่นอันนี้คือภายในนะคะ หุบเข้าใน แต่ถ้าเราต้องการนะคะ หุบเข้านอกนะคะ หุบออกด้านนอกนะคะ ก็เลือกตรงนี้ แล้วก็เพิ่มระยะเวลาได้นะคะ ส่วนกวาดสีนะคะ ตรงนี้เนี่ย มันก็จะเป็นสีแบบนี้นะคะ ซึ่งอันนี้เราก็เลือกได้นะคะ เหมือนกับอ่าขึ้นทางด้านเฉียงเฉียงนะคะ แบบนี้ มันก็จะเล่นนะคะ แบบนี้ มันก็จะเล่นแบบว่าเฉียงเฉียงแล้วก็เป็นสีนะคะ แนวนี้นั่นเอง แต่ถ้าเราเลือกสีอื่นนะคะ มันก็จะขึ้นเป็นสีอื่นเหมือนกัน อ่า แบบนี้นะคะ เราก็เลือกได้นะคะ จากนั้น ก็จะมีอีกหลายตัวนะคะ ลองเล่นดู อันนี้คือการใช้เส้นเลือนนะคะ การจับคู่และย้ายนะคะ ก็สามารถจับได้นะคะ การเลื่อนไหลก็เลื่อนจากตรงไหนนะคะ เรียงซ้อนนะคะ อันนี้ก็จะเหมือนกับคลิปมันจะซ้อนกันนั่นเองนะคะ ถ้าเราต้องการย้อนกลับก็กดนะคะ ย้อนกลับตรงนี้ได้ มันก็จะกดย้อนกลับมาเป็นอันก่อนหน้าที่เราทำนะคะ แบบนี้เราต้องการอันแรกนะคะ มันก็จะเป็นแบบนี้นั่นเองนะคะ อันนี้ก็คือการที่เรานะคะ สามารถที่จะใส่ transition ในวิดีโอของเราได้นะคะ ทำให้คลิปของเราดูน่าสนใจมากขึ้น แล้วก็มีการเปลี่ยนผ่านระหว่างคลิปที่ smooth มากขึ้นนั่นเองนะคะ เดี๋ยวเรานะคะจะเรียนรู้องค์ประกอบต่างๆนะคะ ทุกอย่างอย่างละเอียดนะคะ แบบนี้เลย เพื่อที่เรานะคะจะเริ่มตัดต่อวิดีโอของเรานะคะ ในเทคนิคต่างๆ ในการสร้างสรรค์วิดีโอต่างๆ ซึ่งเวลาที่เรานะคะเรียนรู้เครื่องมือนะคะ พื้นฐานต่างๆ ตรงนี้จะทำให้เราเนี่ยเข้าใจส่วนต่างๆ ได้ชัดเจนมากขึ้นนะคะ แล้วก็นำส่วนต่างๆนะคะ มาออกแบบในคลิปของเราได้นะคะเพราะว่าเราอาจจะสร้างสรรค์คลิปที่มันแตกต่างกันนะคะ เราอาจจะไม่ได้สร้างสรรค์คลิปที่มันคล้ายกันก็ได้นะคะ เราต้องการสร้างสรรค์งานแบบไหน เราอาจจะต้องใช้ องค์ประกอบของพื้นฐานต่างๆเหล่านี้นะคะ ไปทำให้งานของแต่ละท่านนะคะ มันดูดีขึ้นแล้วก็เป็นมืออาชีพมากขึ้นนะคะ เดี๋ยวใน อี พี ถัดไปนะคะ เดี๋ยวเรามาพบกับเทคนิคอื่นๆกันต่อนะคะ
Donovan ART CG นะคะ เราจะสร้างคอนเทนต์สาระการเรียนรู้และเนื้อหาดีๆแบบนี้มาให้ตลอด ถ้าคุณชื่นชอบนะคะ กดติดตามเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ หากใครที่สนใจความรู้เฉพาะด้านเพิ่มเติมนะคะ ในด้านศิลปะและการสร้างรายได้นะคะ ถึงเวลาของคุณแล้วนะคะ ที่จะพัฒนาตัวเองให้ก้าวไปอีกระดับหนึ่ง เพราะโลกของเราตอนนี้เปลี่ยนแปลงไปอย่างเร็วมากนะคะ ไม่สายเกินไปที่คุณจะเรียนรู้ด้วยตัวเอง หรือว่าลงคอร์สเรียนเพิ่มเติมนะคะ เพราะการลงทุนกับตัวเองเนี่ยจะมีความเสี่ยงน้อยกว่าการลงทุนใดๆในโลกนี้นะคะ ถ้าคุณรักสิ่งไหนก็เริ่มทำสิ่งนั้นได้เลยนะคะ ตั้งแต่วันนี้ผลิตผลงานของคุณออกมาให้ทุกคนได้เห็น ทางเราเป็นกำลังใจให้นะคะ ขอบคุณที่รับชมจนจบคลิปนี้นะคะ